399 บาท
ครับสวัสดีครับ
พอ ด้านหลัง
พ่อแม่พี่น้อง FC
เป็นนางด้วยดี
ที่เข้ามารับชมรับฟังครับมื้อนี้แอดมินเดินทางมา
ตลอดเมื่อเนาะบ่คุณเนาะ
วัดกุดแห่ครับผมมาตาม
เป็นยกมือ
ต่อบรรยากาศเนาะครับเนาะ
ได้ห้าน้อยอะไร
ตามต่อบรรยากาศ
อยากได้หยังก็ให้
FC
พ่อแม่
เพิ่นก็เลยเฮ็ดต้นเงินมาถวายเนาะครับเนาะ
ที่มากราบคารวะ
ต้นเงินมาถวาย
บนบานอันใด
หลายผู้หลายคนนะครับเนาะกับเบิ่งบรรยากาศทั่วไปครับผม
แล้ว ผู้ขาอยากลงอันนั้นอยากเฮ็ดอันนี้มันได้สมความมุ่งหวังผู้ขาก็เดียว
มื้อนี้แอดมินสิได้ ให้เจี๊ยบหนึ่งหัวขา
ถวายองค์เจ้าพ่อ
อ่านรายชื่อเนาะครับเนาะอ่านรายชื่อรายนาม
ซอยลูก
ผู้ที่ร่วมบุญนำกัน ผู้ที่ร่วมบุญผู้
เข้ากับ
ที่ร่วมบุญแห่ต้นเงินต้นผ้าป่านำกันครับผม เจี๊ยบหนึ่งหัวขาก็จะได้ รายงานชื่อนะครับเด้อผู้ใดอยาก นี่ ซื้อขาดตกบกพร่องอิหยังกะขอโทษขออภัยหลายครับผม ตามนั้นเนาะครับเนาะ
ไม่เฮ็ดแบบก็ได้มีอะไร
ครับผม
ตั้งใจ
ก็จะได้อ่าน รายชื่อให้
ซอย
รับชมรับฟัง ไปนำกันขาดตกบกพร่องอิหยังก็ขอโทษขออภัยหลายครับผมเนาะตามนั้นครับ
เฮ็ดหยัง
เบิ่งบรรยากาศ
วัดว่าเฮา
ภาพโดยรวมไปนำกันครับ
มาแล้วยังสิยืนกับยืนไปเย็นเย็นอกเย็นใจเด้อมันสินั่งก็หาทางหมู่สบายสบาย พระอาจารย์ตัวเพิ่นสิโง่มากกับอีกโดนจักน้อยท่านเพิ่นโง่มาแล้วคนก็สิเต็มจุดเพิ่นดอกก็ฮู้จักอยู่
เอานั่นเลย ครับผมก็เบิ่งบรรยากาศไปกันครับ
เขาก็มาขอพรจากพระอาจารย์เพิ่น
มี
มีปัจจัยมีหยังก็เอามาหันแล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างการท่านการถวายท่านเป็นชุดๆอยู่หั่น
อิหยัง พากันหุ่มอิหยัง ไปเบิ่งครับผมช่อง YouTube ทุกสำนักครับผมทุกช่อง
อันพอผู้เราอยู่นี่ก็เที่ยวไปเปลี่ยนกันกับน้องเดียนเรื่อยๆน้องเดียนก็บอกว่าท่านนี่ก็มาอยู่
มาอยู่ประจำอยู่ ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ครับผมคือวัดกุดแห่ครับผม
สถานปูที่ประขาวเฮามาเว้ามาจาให้พ่อแม่พี่น้องเฮารับรู้
ทุกช่องทุกสำนัก เนาะ พระเจ้าก็ลั่งไหลเข้ามาค่ะพากันมาซองเบิง
ท่านพ่อแม่พี่น้องรับรู้แล้วขอพรจากปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สาธุสาธุปู่เอ้ย
เจ้าเห็นอิหยัง เพื่อกันซูมคักแก่หุ่มคักแก่เนาะครับเนาะ
ให้ซอยลูกซอยเต้าลูกเพิ่มลูกเทียนพอเด้อท่านเข้ามานี่เพิ่นว่าให้เอิ้นลูกเอิ้นลูกเทียน
สี่วับสี่แวบครับ สี่อิหยังเนาะจะสี่ปับสี่แบบครับผม
เฮาเป็นคนเป็นมนุษย์เฮ็ดดีทำดีสร้างความดีขุดน้ำบ่อก่อศาลาเพิ่นพาเฮ็ดรุ่นใหม่สร้างใหม่
ซองหา ต้นไม้ต้นไหลเนาะ สี่ต้นไม้ต้นไหล ซูมหมดแล้วซูมอีกครับผม
วัดว่าก็สิเจริญรุ่งเรืองมาสร้างมาแปลงเฮ็ดเอาค้าเอาขายเอาเฮ็ดหยังก็เงินคำให้แก้มถมแก้มไทย
เห็นเป็นตัวใดเนาะผู้ใดมี อิหยังกะ
บัดนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮามานี่
ครับผม
ได้พรจากองค์พ่อเฮาไป
เบิ่ง
สมความมุ่งหวังสมความมุ่งมาปรารถนา
ไหน
อันนี้สิบูชาอันใดครับ
ย่างอ้อมต้นไม้อยู่ครับเนาะ
โอ้มาบริจาคท่านพระอาจารย์บ่ทันกลับมาเพิ่นไปบ้านแดงเพิ่นไปวัดใหญ่อยู่ไปถวายปัจจัยอยู่ให้เพิ่นกลับมาก่อนจุดเพิ่นจุดนั่นล่ะเฮาก็จะได้มีกล่าวคำถวายทานเฮาเอามาเท่าใดอันนี้
เพิ่นเป็นหยังที่มีเชือกฝ้ายอิหยัง
1,000 บาทจากพ่อนั่นพ่อนี่
เบิ่งบรรยากาศนำกันไปเรื่อยครับเด้อก็เป็นพิธีการกัน
ถวายไว้เลยบ่ ถวายไว้เลยก็
ครับสวัสดีครับ
ยกมือถือไปก่อนยกมือใส่ห้า
โอ ช่องคนกับช้างนะครับเด้อ
สาธุสาธุเด้ อปู่ชีพขาวที่ศักดิ์สิทธิ์องค์พ่อที่อื่นที่ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เฮา
มา ช่องต่างๆ YouTube ต่างๆเพิ่นก็มา
อำเภอก้อน
โฮมกันนะครับเนาะอยู่
ไปทำทุนผู้เพิ่นพามาเฮ็ดมาสร้างผู้เพิ่นมาซอย
สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับผม
พ่อใสพ่อสงบ่
สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เข้ากัน
พ่อตะไหว
เบิ่งบรรยากาศภาพรวมใกล้มือเข้ามาแล้วครับผมใกล้มือ
บ่ โอ้ยจะมันดีเนาะอานิสงส์พ่อแม่นาง
เข้ามาแล้วเพราะว่า วันที่28นี่ก็สิเป็น
แม่นางพระลา
มือโฮมกัน แห่ต้นเงินแห่ต้นผ้าป่า
จะมันดีครับดีแม่นางเจริญมีแต่ผู้เป็นเจ้าเป็นนายมีแต่ผู้มั่งมี
มาร่วมกันโฮมกัน รับทางช่องกะ แสนกว่าบาทเนาะครับเนาะยอดแท้ๆจริงกันก็รอ
เป็นสุข
นำช่องเจี๊ยบ165ครับเพิ่นกำลัง
พอกับบ่มีเรื่องตาจังซี่แล้ว
ผมจะอ่านรายชื่อรายนามให้มื้อนี้ครับเพราะว่ามื้อฮอดมื้องานแท้ๆมันไม่มีเวลาอ่านเนาะครับ
เพิ่นได้มาร่วมกุศลผลบุญนำวัดกุฏแห่
ดัง จำเสียงได้แต่ว่าบ่เคยถ่ายทำป๋าจักเทื่อ
บ่เคยถ่ายทำ
บ่เคยถ่ายทำแต่เบิ่งในคลิป พี่เฮฮา
เออเฮฮาครับผม
ว่าต้องพ้อกันมื้อนี้
แต่ผมก็เบิ่งอยู่เรื่อยอยู่
บ่ครับโอ้ฝากแน่เด้อพ่อเด้
ผมก็เบิ่งคลิปตลอดอยู่
อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ โอ้มาพ้อ โตเป็นๆเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ปลาสอนนั่นล่ะเฮฮาล่ะ
ป๋าสอน นั่น ป๋าสอนครับผม เป็นจั่งใดพ่อ
เลขในใจผมเนาะแต่ผมไว้หลายแล้วล่ะ
ครับผม ฮะ
แต่มันก็เลขคือสิบ่คือหมู่คือหมู่ดอก
เอาบ่เป็นหยัง
มัก 24 25
2425
เออเลขตะปึดแล้วก็ได้27 28 29เนาะผมมาลงทางใต้
ลดลงมาอีก
ครับ แต่42 24 25 252นี่ล่ะว่าซื่อ
2425
แต่ที่เอาผมมันหนักๆเดี๋ยวนี้คือ25
ว่าคือปลาเนี่ยซื้อจัด
10กว่าใบแล้ว
หนักไปแล้ว
จัดหนักแล้วทีนี้
ฝันบอกขึ้นมาตั้งแต่
เลขอันนี้เนาะ
คือซองเห็นอยู่ทางใด
ส่งสิเป็น24 25นี่ละมันนอนหงายไหมมันมาทางฝ่าจังซี่นะ
เลขน่ะ
เลขนะเป็นคือเลขลอยมามันคนนอนหงายเนาะนอนหลับ
ครับผม
บางจังหนึ่งว่าคือ24 25ซั่นเนาะ เลขลอยมา
เขาเห็นในฝัน
เห็นในฝันมันเป็นตัวดำแต่บ่แดงเด้
โอ
อยู่เทิงฟ้านอนหงายเนาะ
้ ครับผม
ตื่นมาประมาณตี 3นี่เอามันเลขตัวนี่แม่ซั่น
สะเดือดเลยเตี้ย โอ้ ก็เลยมักตัวนี้เนาะ
<laughs> ตัวนี้ล่ะ มักตัวนี้ครับ
โอ้ครับผมโอ้ยขอบคุณ
เลขวันจันทร์คือมักวิ่งสองแล้วผมนะ
โอ้สอง
แต่กระถาฟังเลขกูน้ำก่อน
มันก็บ่แน่แหล้ว คันมันสิออกมันก็ อาจสิมาได้เดะพ่อมันเป็นแนวทางแค่นั้นพ่อ
ครับ
เรามักตัวใดเราก็เราอย่าถิ้มเลขเราซั่นตั่วแม่นบ่
ครับ
ก็เพิ่นมาก็ซื้อได้ก็ไว้ซื้อไว้นำเพิ่นแม่นบ่ล่ะหรืออาจสิมาตัวเดียวกันก็ไม่รู้แหล้วบ่หั้น
ครับ
อืม
ประมาณนี้นะครับแม่นผมสิซื้อ3ตัวกับ425 524ทำนองนี้ล่ะ
โอ
ถ้าเลข3หลัก
้
ครับ
425 524
ครับ
อืม
อันนี้คือเลขในใจเลขฝัน
3 ครับผม โอ้ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวล่ะมันมามันเป็นเลข4เลข2เลข5จังซี่นะ
อา แล้วจับใส่
อันนี้เลขฝันครับ
จับใส่กันเลย
เอานัก <laughs> ผมเอา425
เออ
524
มีลอตเตอรี่บ่ล่ะป๋า
นี่
เอามาให้ลูกหลานเบิ่งแหน่เป็นหยัง
ไว้ใส่ไว้
โอ้ซื้อคือซื้อจัดไว้แล้วตัวนี้คือรักเดียวใจเดียว แม่นบ่ รักเดียวใจเดียว ป๊าดจนล้นมือเอาโลด
เอามามื้อนี้3,000
อา
จนสิบ่มีเงินเติมน้ำมัน <laughs> ซื้อลอตเตอรี่อยู่ดี
ก็คือสิมาเหมาลอตเตอรี่โดยเฉพาะ
<laughs> เมาเด้อ มากิน
3,000เนี่ย
ข้านน้ำ
อา
กูแล้วก็ลอตเตอรี่เท่านั้นแล้วนี่
ครับผมโอ้ย
จัดหนักละ 25
ครับผมโอ้จัดเพิ่นเอาแต่25ครับผม สม
52กับ42ผมบ่ได้เอาหลายเด้
อืม
ซุมนี้ตัวหนัก
คือเน้นๆ
ตัวเน้น24 25นี่แหละ
ครับผม โอ้เพิ่นเน้นตัวนี้เด้อครับเด้อเพิ่น25 52 25ส่วนมากสิหนัก25เนาะพ่อเนาะที่เห็นเนี่ยคือมั่นใจตัวนี้
นัก 25ครับ 25 425ไปหา524บ่มีก็เลยเอา 24ตัวอื่น
อา
แบบซื้อกลับกัน
เออ อา
425 524 ซื้อจังซี่
ครับผม โอ้
นี่ละ
หนักแน่นแท้เป็นคนหนักแน่นเติบ
ครับคันอยากได้อัน เวลาหลายก็ไปขยายเอาเด้อ
เออบ่เป็นหยังพ่อบ่เป็นหยังขอบคุณแนวทางของป๋าสอน
ป๋าสอน
ป๋าสอนจำชื่อได้เลยแต่บ่เคยพ้อจักเที่ยบ่รู้จัก
ครับครับ บ่เคยเห็นนั่นกันแต่ผมกับผู้นึงเราเป็น FC ก็ได้
ครับผม บ่เคยปะบ่ปะกันตรงๆจักเที่ย
ผมฟังอยู่แล้วล่ะ
<laughs> โอ้ขอบคุณแนวทางจากป๋าสอน
แต่ละมือนั่งเฮ็ดงานบ่มีอย่างอื่นเบิ่ง YouTube หมู่เจ้านี่ละ
ครับผม โอ้ขอบคุณหลายๆครับผม2425
FC ผู้นึงละ
524 425ซับไปซับมา
ครับนี่ล่ะเลขในใจผม
3ตัว ครับผมเอาอันนี้เลขในใจของป๋าสอนนะครับเด้อ
เป็นเลขฝันเด้อพี่น้องเด้อเลขฝันบ่แม่นเลขว่าแต่ไสเลย
ครับผม
มักนำก็เอา
เป็นความเชื่อของเพิ่น
ใครมามักกับพาน
ครับผมตามนั้น
ที่แน่ๆคือนักสองหาละเลขผมนะ
อืมเนาะ มันมาได้ทุกตัวพ่อ
25ผม ได้18ใบแล้ว
นั่น
<laughs> แต่ 52นี่7-8ใบนี่ละเอาตัวกลับ้เบา
โถ โอ เอาแน่นอนแน่นอน
42 24นี่เอาเท่ากัน
อืม คือพกเงินมามื้อนี้คือเหมาแทบสิบ่
เมาเมื่อ
เออแม่นน้ำมันเหมือนกลางทางก็ได้จูงวะเถาะ
เหลืออยู่40 บาทมันมาพ่อลอตเตอรี่เขาซื้อได้มันเงินเหลือ
<laughs> เออ <laughs> โอ้
เงิน 3,000 บาทมาเอาลอตเตอรี่
เอา โอ้แน่นอนแน่นอนเอาครับผมครับผมขอบคุณแนวทางจากป๋า
ว่าสิพวกกัน
ฮะ
มนต์การว่าคาดแต่ว่าโทรศัพท์ว่าสิมาเว้านี่ล่ะพ้อกันอ้ยู่
แต่ โอ เอาบ่แบงให้ลูกหลานได้ข่าวนำแหน่
ครับครับ
เห็นแวบๆอยู่บนตะการอยู่ไสบุเห็นอยู่ครับ
เห็นช่วงนึงล่ะคือสิกลับล่ะติ
เออเห็นแวบๆเอา
ไปเห็นอยู่ทางนั้นล่ะ กับเจตังมันนั่นล่ะ
อันนี้ก็ขอบคุณแนวทางจากป๋าสอน
FC คนนึงแล้วบ่ซื้อแต่ละมือนี่
ครับผม <laughs> เอามา
บ่มีหยังเด้โทรศัพท์สามเครื่องเครื่องนึงชาร์จอยู่
อา โอ้หลายกว่าอันช่อง YouTube พู้นตั่วนี่
สองเครื่องนี่สิเบิ่ง
<laughs> อา
YouTube ของมุเจ้าโดยเฉพาะ
เออ
สองเครื่องนี่
โอ้ย
เครื่องนี่เหมือนแบตเอาไปชาร์จเอาเครื่องนี่ออกมาเคลียร์เบิ่ง
เออ <laughs> เบิ่งจนแบตเบิดติ
เบิ่งจนแบตหมด
<laughs> โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนครับผม
แต่ละมือ บางเทื่อจะนอนหลับปะ
อาป๋าสอน
บางเทื่อข้างเอือกจนดับ
<laughs> ป๋าสอนคนดวงเฮงครับผมคือเลขเพิ่นฝันลอยมาจากฟ้าเพิ่นแนมเห็น
ลอยมาเพื่อเวอร์หากว่าแดงนะครับเด้อดำ
ครับผม
เป็นสีดำ
แต่ก็คิดว่าเป็นตัวเลขตัวนี้
มันสิสามตัวนี่ละมันมา
วิ่นเอาเนาะพ่อ
ก็คือว่าซื้อเอาหกประตูเลยละ
ครับผม วิ่นเอา
4224 5225 4554เป็นทำนองนี้
ครับผม
เพิ่มกับเลขเจจินดานำใน46ละเป็นแปดตัวกันบอกไปหลายมันหลาย
เอาเจ๊ จินดา
เจจินดา
เอ้า
ไปฟังได้ทีแรกอยู่คลิปของเจจินดานี่
บ่ แต่ อ๋อ46ของเพิ่นติ
46
หาขึ้นหาลงจังซี้ติ
แต่ผู้ใดมากก็เบิ่งแหละเนาะมันก็เห็นบ่คือกันเบิ่งน้ำแผลบ่ดิ
ครับผมมันเป็นแนวทางต่างคนต่างฝันบ่คือกันเนาะ
ฝันแน่แล้วก็ไม่เห็นน้ำแผลมื้อนี้ละ
อา เออ
จักปูสิให้ตัวใดบ่คือกันดอก
เนาะ มันดวงไผดวงมันเนาะครับเนาะ
ดวงไผดวงมันผู้ใดสิถูกโอ้แต่จัดดักแล้ว
อืมๆ <laughs> จัดหนักแล้ว
ลอตเตอรี่นี่
25นี่จัดหนักแล้ว
ประมาณเท่าใดละเกือบ50ใบแล้ว
โอ้
สิ
ยอ่
40กว่าใบแล้วอยู่นี่
อนซ้อนแล้วอ่อนซ้อนแล้ว
เดี๋ยวไปเช็คเบิ่งก่อน
<laughs>
เงิน 3,000มันนี่เหลืออยู่40 บาทลอตเตอรี่จัดหนัก
เอา เออ คันออกมาตัวนี้ก็สิคิดฮอดป๋าสอนทันทีเลยบาดนี้เด้อก็สิได้นำหากันยกใหญ่อยู่เด้อบาดนี้
ครับครับ
เอาตามนั้นเนาะครับขอบคุณแนวทางจากป๋าสอนครับผม
กับหนึ่งเบิ่งแล้วรวยอีหยังก็หาเก้าโอ้ยมาเห็นตัวจริงแล้วตัวน้อยๆนึงสะดอก
ครับผม <laughs> เอาขอบคุณ
น้อยกว่ามุตกาศเลย
<laughs>
บัดแต่แกทายเจ้าของคือสุดคนใหญ่เอาคนทายเอาแต่นายของเนาะ
เออ เออ เอ
เบิ่งอยู่
อ ครับผมครับผมเอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อซีเด้อมากกัด
ครับครับผมครับครับ
แล่นน้ำบ่มากกับพาน
เออ เออเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
2425ล่ะครับ
อา เออ โปรดใช้สติ
ครับ
หลายๆคิดหลายๆคันมักนำป๋าสอน
อุดหนุนรัฐบาลซื้อลอตเตอรี่
ก็จั่งจวดจ๊าดครับผม เออ เอออุดหนุนรัฐบาล
ปลาสอนก็ลอตเตอรี่กำง้างแล้ว
เอ
<laughs> เต็มกำแล้วมื้อนี้
อเออจนบ่มีมือถือแล้วลอตเตอรี่
ครับครับ
พกกระเป๋าบักใหญ่เอาขอบคุณหลายๆครับ
ว่าสิกลับแล้วล่ะ
ครับผม
มาแต่เช้าเด้อประมาณ3-4 โมงเช้า
โอ้ครับๆอืมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันเล่นอยู่นี่ ขอบคุณครับ FC เด้อผู้นึง